สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเอาแอปมาแนะนำให้น้องๆได้เล่นกันนะครับผมเป็นแอปที่ ลูกเล่นที่มันจะปรับให้CPU ที่จะทำงานได้เต็มที่นะครับผม เหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่น Free Fire นะครับผมเด็กๆครับผม หน้าแรกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะฮะ ครับผมจะเร็วหน่อยนะครับทำเลื่อนลงไปแล้วก็หาแอป RGTP เปิดให้อนุญาตนะครับผมก็รอให้มันถึง 5 วิ นะครับผม โอเคแล้วก็กลับไป นะครับผมกลับไปอีกครั้ง แล้วกดอีกกด start แล้วก็ ตอบแล้วก็กดตกลง นะครับผมอันนี้ก็จะเลื่อนลงไปนะครับเพื่อเจอแอปแล้วก็ เปิดอนุญาตนะครับให้มันได้ แอปมันได้ทำงานในมือถือเราได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ทำตามแอปเลยนะครับผมก็เปิดอนุญาตแล้วก็อนุญาตนะฮะ กดกลับ เรียบร้อยแล้วครับผมวิธีการใช้นะครับแอปนี้นะครับ เราเห็น เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังก่อนนะครับแอปนี้มันจะมีค่า CPU บอกของเครื่องเรานะครับผม นะครับ เหมาะสำหรับ Free Fire นะครับกับเกมทุกเกมนะครับมันจะทำให้ตัว เร่งตัวเกมนะครับเร่งเกมนะครับผมวิธีการใช้ เดี๋ยวพี่จะบอกนะครับผม วิธีการใช้โอ้ยอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึง อะไรวะออกไปแป๊บนึง นะครับผม วิธีการใช้นะครับผมกดไปตรงลูกศรที่มันเขียนว่าอะไรวะโมอะไรเนี่ยโมดิสเหรอ ลูกศรอยู่ทาง นะครับผม แล้วกดติ๊กตัวเกมนะครับ ที่เราจะเลือกแล้วก็กด apply ใช่ไหมอ่านว่าอะไรวะไอ้ที่มันเด้งขึ้นสีอะ แล้วก็เอาอันแรกเนี่ยจะเป็นประหยัด แบตเตอรี่นะครับอันที่3เป็นประหยัดพลังงาน เน็ตนะครับผมอันกลางนะครับเอาอันกลางนะครับมันจะทำให้ CPU มันแรงนะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวเราเข้าเกมไปเลยนะครับผม เกมปรับเดี๋ยวพี่จะลองปรับแบบ frame rate สูงสุด สูงสุดทุกอย่างสูงสุดนะ โทรศัพท์สเปคราคา 4,900 นะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะปรับให้สูงสุดเลยนะครับผม ทุกอย่างสูงสุดนะครับผมลื่นขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ frame rate สูงสุดด้วย เอาสดใส นะครับผมแล้วก็ ขั้นสูงนะครับผมขั้นสูงสดใสโอเค นะครับผมเดี๋ยวเราลองเล่นดูว่าจะลื่นขนาดไหนนะครับปรับแบบสูงสุดทุกอย่างสูงสุดนะฮะ แอปนี้นี่มันจะทำให้CPU ของเราทำงานได้เต็มที่แล้วก็ แล้วก็ แอปนี่นะมันจะตัดแอปทุกอย่างนะครับ มันจะเปิดแอปเดียวนะครับผมเหมือนแบบว่ามันจะทำให้แอป ที่กำลังทำงานรี อย่างเช่น Facebook หรือยังไงเนี่ยมันจะตัดปิดก่อนนะครับผม เวลาเราเล่นเกมตัวที่เรากำลังเล่นอยู่นะครับผมมันจะทำให้CPU ทำงานกราฟิกให้เกมเราลื่นที่สุดนะครับผม อันนี้มันดูกระตุกมันเหมือนดูกระตุกนะแต่พี่เล่นจริงๆมันลื่นนะครับผม ลื่นนะ ลื่นนะเนี่ยแต่ดูในคลิปมันจะกระตุกหน่อยเพราะ เป็น แอป การแอปเป็นเพราะแอปนะครับผม นะแต่ถ้าถามว่าลื่นไหมลื่นนะ ปรับสูงสุดเลยนะน้องๆนะครับผม นะครับปรับสูงสุดทุกอย่างสูงสุด frame rate สูงสุดเลยนะครับผมยิงให้ดูนะ โอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งไปฝั่งโน้นให้ดู นะ ปรับสูงสุดนะครับผม เอายิงเลยยิงเลยสวยสวย โอเคดูด่านนี้ด่านต่อไป ลื่นนะครับลื่นลื่นลื่นนะครับผมปรับสูงสุดนะทุกอย่างสูงสุดเลยนะครับผม นะฮะใครที่อยากจะโหลดเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เราโหลดแล้วก็แตกไฟล์แล้วก็ติดตั้งเลยครับผมทำตามคลิปที่พี่ ขั้นตอนแรกเลยนะ นี่เห็นไหมหัวแตกนะครับผมหนึ่งทีนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
First blood.